กลับมาเจอกับ Praewvalery นะคะ วันนี้มีสาวๆมาร่วมปาร์ตี้ด้วย วันนี้ที่ปาร์ตี้ดูจากอย่างนี้ก็น่าจะพอทราบนะว่าเราจะมาฮาโลวีนกัน
นี่เราจะมีเล่าเรื่องผีเลยนะคะเล่าไปกินไป
เออประเด็นวันนี้เราไปสั่งเอ่อของเซนเนาะมากินกัน
อืม
จริงๆช่วงนี้เขาเป็นเทศกาลแซลมอนนะคะ ถ้าใครอยากไปกินก็แนะนำให้กินเราก็มีแซลมอนกันแบบจุบจิบกรุบกริบนะคะ
ใช่น่ากินทุกเมนูเลย
ใช่ อ่ะ งั้นระหว่างกินไป เฮ้ย อันนี้ลืมใส่ มันต้องใส่อะไรอ่ะ
ใส่อะไรอ่ะ
ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออแล้วน้ำยำไปไหนแล้ว
มองไม่เห็นอ่ะ
คือเหมือนมันยำมาแล้วอะแต่ว่างงว่ามัน
เฮ้ยมันมัน
เขา
แห้ง
ต้องมันต้องใส่ปะ
จะเขาจะแปะแปะมาด้วยกันน่ะ
ๆนี่มันแปะ
อ้าวบอกว่า
อันนี้ป้า
คืออันนี้
ไม่ให้อันนี้เปล่า
อันนี้ป้า
แปะคืออันนี้ใช่
แพลว
แต่ว่าน้ำมันดูแบบไม่ใช่น้ำยำยังไงไม่รู้อะนี้อันนี้
อันนั้นแหละ
น้ำเผ็ด อืม
น้ำสลัด
หรอทำไมมันเป็นสีดำอ่ะ
แต่จริงๆอันนั้น แล้วอันนั้นของอะไรอ่ะอันที่เป็นครีม
อันนั้นของสลัด มันคืออันนี้
อันนั้นของอันนี้เปล่า
ไม่ใช่สองอันนี้มันแปะมากับอันนี้
อันนั้น อันนั้นของอันนี้อันนี้ของอันนั้น
อันนี้ของแพรว อ่ะ ระหว่างที่กินเดี๋ยวจะเริ่มเล่าแหละ
ให้แพลวก่อนเริ่มที่เจ้าของช่อง
คือ จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องผีอ่ะวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การเจอผีนะคะ จริงๆเขาทำอ่ะเจอไม่บ่อย แต่ว่าที่เจอแล้วแบบ กลัวเลย คือแบบกลัวจริงๆ เพราะปกติจะชอบแบบฝันมากกว่า
เผ็ดนะ
หรอ
ฝันแบบเจอในฝันอะไรเงี้ย แต่ว่าอันที่กลัวจริงๆ อันนั้นนะคือตอนไปไต้หวันบินอยู่
อืม
คือความเป็นลูกเรือนะเราก็จะเจอหลากหลายโรงแรมเนาะ ไปไต้หวันแล้วโรงแรมที่นอนอ่ะ คือสายการบินอ่ะเขาก็จะให้นอนคู่ คืออ่ะก็จะมีความอุ่นใจนิดนึงเนาะแบบไม่กลัวมาก เพราะว่ามีเพื่อนนอนเป็นเพื่อน แต่วันนั้นน่ะน้องรูมเมทที่
ระวังหล่นนะ
อยู่ห้องเดียวกันอ่ะ ดันมีแฟนเป็นคนไต้หวัน เขาก็เลยไม่นอนด้วย เขาก็ไปหาแฟน
แปลว่าดันไม่มีแฟน
เออ
เนี่ย
เราก็เลยต้องนอนคน
ปัญหาของคนโสด
สาวโสดยังจะต้องกลัวโดนผีหลอก
เดียว
ปัญหาของคนโสด
ด้วย
อืม เราก็นอนคนเดียว เสร็จแล้วทีนี้แต่ว่าด้วยความที่นอนคนเดียวเราก็จะมีความกลัวนิดนึงอยู่แล้วเนาะ แล้วคือโรงแรมที่ไต้หวันจริงๆมันเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหม่นะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดูกุ๊กกูอ่ะ เออ แต่ว่าก็แอบมีความรู้สึกเหมือนกันว่าโรงแรมเนี้ยมันบางห้องนะ จะรู้สึกว่ามันมี something อะไรเงี้ย
มันยังไงมันแบบว่า feel แบบเป็นความรู้สึกเฉย
เออมันจะเป็นความรู้สึกเฉยๆเวลาเข้าห้องอ่ะอืม
เหมือนเหมือนที่เขาบอกไหมว่าแบบเข้าไปแล้วรู้สึกเลยแบบรู้สึกเย็นวูบมีกลิ่นอับ
อืม อะไรอย่างนั้น แต่จริงๆจำไม่ได้
ชาชา
จำไม่ได้ว่าห้องเนี้ย ตอนเข้าไปรู้สึกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนอนอ่ะ ก็คือเปิดไฟนอน เปิดแบบไฟสว่างโล่เลยอ่ะ
อืม
แบบไม่ได้ไม่ได้ปิดสักดวงนึงเลยอะไรเงี้ย แล้วคือแบบนอนอยู่ตอนประมาณสักช่วงตีสามได้ ตอนแรกก็นึกว่า
เวลาผีออก
อืม ตอนแรกนึกว่าน้องอ่ะน่าจะกลับมาแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า flight อ่ะเป็น flight เช้า คือต้อง report ช่วงแบบหกโมงเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ย
อร่อย
น้องก็บอกว่าเออจะมาช่วงสักแบบตีห้าอะไรเงี้ย ปรากฏนั่นแหละช่วงตีสามอ่ะ อยู่ๆคือหลับแล้วนะ ไฟเปิดด้วย แต่ผ้าห่มอ่ะคือห้องอ่ะมันจะมีทั้งความแบบสมมติถ้าเขาเรียกว่าผ้านวมอ่ะมันอุ่นเกินไป
อืม
บางทีถ้าเราห่มไปนานๆจะรู้สึกร้อน
อืม
เราก็จะแบบเออเปิดเปิดมันออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ก็คือไม่ได้นอนห่มตลอดเวลา ทีนี้ตอนนั้นอะจำได้ว่าก่อนหน้านั้นอะร้อน ก็เลยเอาผ้าห่มออกมา
อืม
พอเอาผ้าห่มออกมาปุ๊บไอตอนที่แบบหลับลึกไปแล้วอะ
ช่วยหน่อยดิ
อยู่ๆก็คือผ้าห่มมันก็แบบพึบมาโดนหน้า มันพึบมาโดนหน้าเราก็เลยเหมือนแบบสะดุ้งตื่น
หรือมือ มือเราก็แบบฟึบ
ไม่เราไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าเป็นคนนอนแบบ
เออแพลนอนไม่ดิ้น
เออ
confirm
นอนอย่างสงบ
แล้วแบบ แล้วพอมันพึบปุ๊บเราก็เลย
นอนอย่างสงบ
สงบนิ่ง
เออเราก็เลยสะดุ้งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอสะดุ้งตื่นปุ๊บแต่ก็แบบด้วยความที่มันพึบมากเราก็เลยรู้ว่ารู้รู้
มันพึบมาก
ก็เลยรู้สึกตัว
แต่ไม่กล้าลืมตาเพราะรู้ว่ามันต้องไม่ใช่
จริงๆแพลน่าจะลืมพี่อยากแบบเห็นว่า
ขัดค่ะ
กลัว
อ๋อ
เออ ก็แบบกลัวไงกลัวแบบกลัวเห็นนะกลัวแบบมาจ่ออยู่ตรงหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าไม่เคยเจออย่างนั้นใช่ไหมก็เลยหลับตาไว้แล้วก็พยายามข่มตาหลับต่อ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่แบบเราก็ยังไม่ได้หลับเพราะว่าเรากลัวอยู่เรายังแบบมีความแบบเสียวสันหลังอยู่ว่าเขาจะไปหรือยังอะไรเงี้ยปรากฏว่า ก็ได้ยินเสียง เพราะว่าเตียงมันจะมีพื้นที่ข้างๆมันเป็นเตียงเดี่ยวเนาะเตียงแบบเตียงนอนคนเดียวอะแต่ว่ามันจะมีพื้นที่ข้างๆระหว่างหมอนอยู่ที่เหลือระหว่างหมอนน่ะมันก็มีเสียงแบบแบบ
เอ๊ะ
เสียงเหมือนคนเอาเล็บคูดกับไอ้ตรงผ้าปูที่นอนอะแบบฟืดอะนะคะเมื่อกี้ถึงอะไรนะถึงคูดข้างหมอนเออแล้วก็นั่นแหละก็เลยอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้านะคะก็คือไม่กล้าลืมตาเลยแล้วก็นอนต่อไม่หลับด้วยเพราะว่ากลัวมากอันนี้เป็นเป็นช็อตที่รู้สึกว่าแบบจังจังจังที่สุดแล้วมั้งเออเท่าที่แบบเคยเจอมาอืมส่งไปต่อให้เอ็มเลย
ถ้าจะให้เล่ามีเรื่องนี้เรื่องหนึ่งก็คือตอนที่น้ำท่วมใหญ่ป
พอจำไหีม
ห้าอะไรนะ
ห้าสี่อืม
ห้าสี่
เกิดอะไรขึ้น
น้ำท่วมแล้วอยู่นนทบุรีกัน
เออซึ่งโดนน้ำท่วมอยู่แล้ว
น้ำท่วมทั้งตระกูลเลยก็คือแบบว่าที่บ้านเนี่ยอันเนี้ยสองคนเนี้ยคือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันบ้าน
เออใช่ลืมบอกเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะจ๊ะ
แม่นางเป็นป้านี่แม่นี่เป็นน้านาง
อืม
ไม่งงใช่ไหมคะ
อืมก็คือมันเป็นตระกูลที่แบบพี่ป้าน้าอาก็คืออยู่ในละแวกเดียวกันหมดเลยในนนทบุรีคนละแบบใกล้ๆกันอำเภอเดียวกันอืม
แค่คนละอำเภอเอ้ยแค่คนละตำบล
แล้วตอนนั้นน้ำท่วมคือท่วมทั้งจังหวัดเลยก็คือนนท์อะอยู่ไม่ได้เพราะว่าคือถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่แบบแบบลำบากอะไม่มีไม่มีอะไรกินอยู่ไม่ได้ด้วยแล้วก็
อยู่ไม่ได้
อืม
แบบก็เลยต้องหา
เออช่วงนั้นก็ลำบากนะ
อืมแล้วบ้านบ้านป้าป้า
ที่บางบัวทองอ่ะ
ป้าที่บางบัวทองคือเป็นแบบ
ท่วมมิดไงท่วมมิดชั้นหนึ่ง
เหมือนเป็นหัวหน้าตระกูลเราอ่ะบ้านของหัวหน้าตระกูลเราอ่ะเขาแบบว่า
อืม
มีคนแก่ซึ่งเป็นยายเราอะที่แบบว่าอ่า
เดินลำบาก
เดินลำบากเออคือต้องใช้
อืม
walker นั่ง wheelchair อะไรเงี้ยก็คืออพยพไปแล้วไปก่อนเลย
อืม อืม
เขาไปก่อนหรือเขาไปหลังเขาต้องไปเออเขาไปก่อน
เขาเขาออกมาทีหลังเราตอนแรกเธอมาอยู่กับฉันก่อน
แต่แต่เขาไปจองจองที่สถานที่
ใช่แต่เขาออกมาบ้านสุดท้าย
เหมือนเขาหาที่ไว้ก่อนก็คือเป็นที่ที่จะอพยพย้ายไปอ่ะ
อืม
อยู่ที่ชะอำเป็นแบบเป็นคือ ถ้าตอนที่น้ำไม่ท่วมมันก็คือเป็นรีสอร์ทที่เอาไว้พักแบบไปเที่ยวอยู่อยู่ติดทะเลก็คือเป็นรีสอร์ทอยู่ในที่ชะอำ
ปกติเลยอืม
แล้วทีนี้ป้าเขาก็
ก็คือปกติเคยไปที่นี่อยู่แล้ว
ไม่เคย
คือบ้านเขาอะเคย
เอาเหรอไม่เคยครั้งแรก
บ้านป้าลุงอะไปมาอยู่แล้วคือไปเที่ยวกันอยู่แล้วแต่คนอื่นอะในตระกูลอะที่จะที่จะไปอยู่อะก็คือ
แต่เพราะมันคือ รีสอร์ทเพื่อนน้าไง
อืม
ไม่เคยมีใครไปเที่ยวมาก่อนอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆมีเรื่องเรื่องตลกแต่ว่าไม่น่าเกี่ยว
อืม เราได้เราได้
ก็คืออพยพตอนแรกอะพวกเราปักหลักกันมากนะฉันไม่ฉันไม่อพยพฉันไม่ขนของฉันไม่หนีน้ำท่วม
อืม
ก็คือบ้านนี้มั่นใจมากแบบว่ากั้นอะไรนะกระสอบปงกระสอบปุ๋ยกันกันอย่างดี
ว่ายังไงก็รอด
พี่ เก็บอยู่บ้านเดียว
อืม
เออมีบ้านนี้บ้านเดียวซึ่งบ้านนี้อยู่
เก็บหมายความว่าเก็บเตรียมจะ
เก็บ
เก็บเออ
อพยพ
ของ
จริงๆเขาก็ให้เตรียมแล้วแหละเตรียมเตรียมอพยพใช่
อ๋อ
แล้วท่วมน้อยสุดด้วยบ้านเนี่ย
ป่ะให้ยกของยกของขึ้นที่สูงให้แบบเก็บเสื้อผ้านี่ไม่เก็บนี่ชิลบ้านนี้บ้านนี้
เออเออ มันนามันนา
อ่ะก็มันให้ไม่หรอก
นี่โทรไปประเด็นคือโทรไป เธอเธอบอกน้องเธอดูน้ำด้วยนะมันน่าจะมาทางฝั่งเธอก่อนถ้ามันมาจากทางอยุธยาถูกไหม
ไม่หรอก
เออเออ
ไม่ท่วมนะ
นี่อยู่ตรงไหนนะวัดวัดลาดประดุก
มันแล้วไปดุ ไม่ท่วมนะแห้งเชีย
ทีเนี้ย
ตื่นเช้ามากิ๊บกิ๊บกิ๊บ บ้านนู้นน่ะคือบ้านเนี้ย น้ำเขาท่วมเขาอพยพกันแล้วนะ
ออกไปแล้ว
แบบอ้าวเมื่อคืน
คือไปก่อน
เมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลย
ยังอยู่นี่
เมื่อคืนยังบอกว่าแห้งอยู่เลย
ไปก่อนเพื่อน แล้วคือนี่ก็ไม่เก็บเสื้อผ้ากับน้องนะคือแบบยังไงกะว่าเออคงอยู่ที่บ้านเพราะมันไม่มีที่ให้ไปนึกออกปะนะตอนนั้นนะคือเราแบบเออเขาคงแบบสู้อยู่ที่บ้านแหละอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
ก็เลยไม่เก็บนอนดูซีรีส์ชำตื่นเช้ามาน้ำถึงนี่
เรารู้ตอนไหน
น้ำถึงเข้าบ้านแล้วไง
หัวเข้าแล้วคือแบบรถ
ใครรู้
รถเลยก็คือจะเอาออกไปไม่ได้แล้วพ่อต้องลุยน้ำออกไปแล้วตอนนั้นขับประมาณ
อ่า
Fortuner ป่ะวะหรืออะไรสักอย่าง
อืมอืมอืม
ขนาดฟอร์จูเนอร์นะ
เออคือล้อสูงเออแต่ว่าดีมันบ้านมีรถสองคันแล้วคันหนึ่งอ่ะคือดีว่า
ตรงนั้นน้ำสูงมากแถว
เอาย้ายไปอยู่ที่แบบบางนาอะไรอย่างงี้ก่อน
อืม
ออกไปเลยจ้าไปฉ่ำโกยอะไรได้โกยกูโกยลงมาเหมือน เหมือนแบบ
โกยหมาอีกตัวหนึ่ง
อพยพจริง
เออแล้วก็มีหมาอ่ะก็หอบหิ้วกันไปก็ไปก่อนออกไปก่อนบ้านแรก แล้วบ้านนี้ก็ตามมาแต่ตอนนั้นไปอยู่ที่อื่นก่อนแบบไปอยู่ในโซนกรุงเทพก็คือไปอาศัยบ้านญาตินี่แหละจน
ตามมา เราก็ไปใส่บ้านย่าเหมือนกันพี่ไปอยู่ลีวดี
จนวันหนึ่งที่แบบทุกคนก็คือแบบพึ่งพาใครไม่ได้แล้วเพราะทุกคนก็แบบเดือดร้อนเหมือนกันหมดคือท่วมเหมือนกันหมดอ่ะก็เลยอะตามกันไปป้าป้าไปอยู่ที่ชะอำเราก็เลยตามกันไปทั้งตระกูลเลยก็คือไปนอนที่นี่แล้วที่นั่นอ่ะมันก็จะเป็นรีสอร์ทแล้วก็แบบเป็นบ้านหลังหลังหลังก็อยู่บ้านนี้คนนี้อยู่หลังนึงก็อยู่อยู่ในนั้นคือเป็นตระกูลเราทั้งหมดเลย
ๆอืม
ประมาณกี่หลังห้าหกหลังประมาณนี้ ทีนี้ก็อยู่กันไปก็ไม่ได้มีอะไร จนวันที่จะกลับจนจะกลับกรุงเทพ
ก่อนน้ำจะลดอะตอนนั้นอะ
ตอนที่อยู่กันเยอะๆมันก็คือคักไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ได้คิดอะไรเพราะว่านอนนี่ก็นอน
ถ่ายรูปริมทะเลทุกวัน
นอนกับแม่ก็ใช้ชีวิตกันไปไปถ่ายรูปเล่นริมทะเลไปเดินตะลงตลาดอะไรนู่นนี่นั่นใช่ปะก็อยู่กันไปจนวันที่แบบว่าน้ำมันลดแหละทีนี้ทุกคนก็กลับไปเคลียร์บ้านเพื่อที่จะกลับไป กลับไปอยู่ที่บ้านคือน้ำเริ่มลดแล้วก็จะไปขัดบ้านเก็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือไปทุกบ้านทุกกลับกันหมดจนเหลือแค่สามอยู่อยู่กันสามคนคือตอนนั้นยายยังกลับไม่ได้เพราะว่ายายอ่ะต้องรอให้เคลียร์บ้านให้เสร็จเพื่อที่กลับไปแล้วจะไปอยู่เลยยายไม่สามารถที่จะแบบไปไปอยู่ตอนนี้ได้อะไรเงี้ยก็รอก็มียายอยู่แล้วตอนนั้นก็ต้องมีคนที่อยู่กับยายคือลุงป้าน้าอาแม่เราก็กลับ
อืม
กลับไปดูแลบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็พี่สาวพี่น้องชายที่แบบเป็นรุ่นรุ่นเราที่รุ่นหลังเนี่ยค่ะก็ต้องกลับไปทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีคนที่ว่างงานอยู่เพราะว่าตอนนั้นบริษัทก็คือก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันเป็นโรงเรียนสอนภาษาอะไรเงี้ยอืมก็ไม่ได้ไปสอนก็เลยอยู่เป็นเพื่อนยายกันสองคนกับน้องอีกคนหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้ทำงานมีน้องชายน้องแท้ๆของนี่แล้วก็มีคุณยายก็คืออยู่กันสามคนทั้งรีสอร์ทอะที่มีหลายๆหลังเหลือกันอยู่แค่สามคนแค่นั้นณวันนั้นอะไรเงี้ยอืมแล้วบ้านที่อยู่กันสามคนอะ
ที่ทำงานอะออกหมดเลย นี่อะไรอ่ะ
มันเป็นบ้านหลังใหญ่ๆบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุด
ใช้โป๊ ใช้เท้า
ใหญ่ที่สุดในนั้นรีสอร์ทอะมันจะเป็นตอนที่อยู่กันมามันก็มันก็มันก็ไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ modern มันไม่ได้ใหม่มันเป็นที่แบบ
มันไม่ได้ modern เลยมันมันเก่ามันธรรมดามากมันไม่ได้สวย
อืม
อารมณ์แบบ
อะไรเลย
เออ
สามสิบปีแล้วอะไรอย่างงี้ไหม
มัน มันแค่ติดทะเลแล้วมันก็แบบเป็นห้องห้องห้องเอาไว้
ใช่ ใช่แล้วมันแค่เป็นของเพื่อนหนา
เออเพื่อนนาเพื่อนนา
ที่เราสามารถแบบเช่ายาวได้เลย
ใช่ หมายถึงว่าดีตอนตอนเราอยู่กันเป็นเดือนเนาะ
โอ้ยเกือบสองเดือนอะ
เออ
สองเดือนได้มั้ง
ก็เลยยาวช่ำกันมาบรรยากาศมันก็จะแบบว่า น่ากลัวนิดนึงตอนกลางคืนอ่ะมันจะแบบว่า
ตอนคนอยู่
แต่ตอนคืนน่ากลัวจริงตอนคนอยู่มันน่ากลัว
เออมันจะเงียบแบบเงียบมากเพราะว่า
แล้วมัน
มันไม่ได้ติดถนนใหญ่คือมันอะด้วยความ
มันอยู่ในซอยลึกมากแพลว
เออความที่มันติดทะเลมันเลยต้องเข้าไปในซอยแบบ
เออเพราะว่ามันติดทะเลเออใช่ อ่าอ่าอ่า
ลึกที่มันจะเงียบเงียบมากเงียบแบบเงียบแบบเงียบได้ยินทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะ
อืมอืมอืม
เออแล้วตอนแล้วข้างๆมันก็แบบว่ามีเป็นตึกร้างเออก็คือแบบว่า
ตึกร้าง
feel ว่ามันทำไมนะ
ทำไม่เสร็จ
มันสร้างไม่เสร็จ
ทำไม่เสร็จ
อืม
แล้วก็มีมีตุยด้วยมีตุยเย่
อืม
เขาบอกว่ามีคนเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตเป็นคนงานนี่แหละแต่ว่าเสียด้วยเป็นโรคหรือเป็นอะไรไม่แน่ใจแต่ว่า
อืม
ณวันแรกที่คุณยายไปอ่ะคุณยายก็คือเห็นเห็นมีคนยืนอยู่ที่ตึกนั้นแต่ตึกนั้นอ่ะ ไม่มีคนเพราะเป็นตึกร้างอืม ก็คือรับน้องเลยแต่ว่าคุณยายเห็นแค่คนเดียวคนอื่นอ่ะยังไม่เห็นเพราะคุณยายค่อนข้างจะแบบว่าเออมีเซนส์เห็นทั้งรู้สึกว่าจะเห็นทั้งผีที่ตึกร้างแล้วก็เหมือนจะเจอคุณตาเจ้าที่อะไรที่ที่นู่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไม่ได้เล่าให้เราฟัง
มีเซนส์อยู่แล้วอืม อื ม อืมอืมอืม
กลัวเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ feel ประมาณว่า มันก็น่ากลัว ในระดับหนึ่งแล้วจนคือตอนที่อยู่กันเยอะๆมันไม่น่ากลัวเราก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอ่ะอืมก็ใช้ชีวิตไปปกติตอนกลางคืนนอนก็นอนกันเต็มห้องอะไรเงี้ยทีนี้อีวันที่มันไม่มีใครแล้วเหลือกันอยู่สามคนอ่ะมันก็น่ากลัว
อืม
บรรยากาศมันก็หลอนอยู่ละสักสองสามทุ่มมีเรื่องให้นี่ต้องแบบว่าออกไปนั่งข้างนอกมันจะเป็นแบบว่ามีโต๊ะริมทะเลเออเป็นโต๊ะแบบเก้าอี้ชายหาดและนู่นนี่นั่นอ่ะนี่ก็ไปนั่ง
ตรงม้าหิน
ไปนั่งแบบคุยโทรศัพท์คุยธุระอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
อยู่คนเดียวข้างนอกอืมเพราะว่าข้างในมันน้องอาบน้ำเสียงดังร้องเพลงแล้วยายก็สวดมนต์อยู่ในห้องอะไรเงี้ยเราก็ไม่เออไม่อยากรบกวน
น้องเปิดคอนเสิร์ตอยู่เอิร์ธเปิดคอน
ดูเป็น activity ที่แบบว่า
contrast กัน
contrast มากเราก็เลยออกไปแล้วก็ไปคุยโทรศัพท์อืมจนน้องอัพแล้วน้องก็บอกเอ้แกจะไปนั่งคนเดียวเหรออะไรเงี้ยนี่ก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรก็ยังแบบไม่ได้ไม่ไม่ได้กลัวอะไรนะตอนนั้นอืมก็ไปนั่งไปสักพักหนึ่ง กลับเข้ามาก็มานั่งกิน มะม่วงกะปิที่ซื้อมาจากตลาดโต้รุ่ง
หัวหิน
มือมันก็เลอะอะไรเงี้ยแล้วความเป็นกะปิอ่ะคือรอไม่ได้แล้วเพราะว่าเหม็น
อืม
เหม็นช่ำแต่น้องก็อยู่ในห้องน้ำไม่มีทีท่าว่าจะออกมาเราก็เลยแบบอ่ะต้องไป <laughs> เราก็เลยต้องไปล้างมือข้างนอกซึ่งมันจะมีก๊อกน้ำอยู่ใต้ต้นไม้อันใหญ่ที่เล่าไปตอนแรกต้นไม้อยู่หน้าบ้านฝั่งตรงข้าม ประมาณสัก
ห้าเมตรอะ
แต่ต้นไม้ใหญ่มากก็เดินออกไป ไปล้างมือใต้ต้นไม้ ล้างไปได้แบบเปิดก๊อกล้างไปได้แป๊บนึงได้ยินเสียงเคาะเคาะหน้าต่างอ่ะมันจะเป็น
ประตูกระจก
เออประตูกระจกรอบห้องเลยโต๊ะข้างๆอืมแล้วเราอ่ะหันหน้าไปทางบ้านด้วยนะบ้านบ้านประตูบ้านอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
เพราะว่ามันเป็นห้องกระจก
อืม
ล้างมือหันหน้าไปทางนั้นด้วย
อืมอืมอืม
แล้วพักนึงระหว่างที่ล้างก็ได้ยินเสียงแบบเคาะเคาะหน้าต่างอืมเป็นปึ้งปึ้งปึ้งแบบสามทีติดกันเลยนะ
อืม
ดัง
ดัง
มาก
ดังแล้วแบบหนักแน่นอ่ะเออเป็นเสียงแบบหนักแน่นเลยคือได้ยินได้ยินไปจนถึงกระทั่งว่าน้องอาบน้ำอยู่แล้วก็เปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงด้วยวิ่งออกมาทางผ้าเช็ดตัว ว่าแบบแกเสียงอะไรหรออะไรเงี้ยใครใครเคาะใครมาเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีใครมีอยู่แค่สามคนน้องแบบใครเคาะ
เออ เราก็กลัวเป็นคนเนาะ
เออแล้วก็ไม่รู้ฉัน ก็มองไปทันทีคือระหว่างที่ได้ยินเสียงอะคือตาเราก็อยู่ตรงนั้นเลยแบบเราก็ฟึบขึ้นไปเลยว่าเสียงอะไรมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบทุกอย่างเงียบปกติไม่มีแม้แต่หมาแมวหรืออะไรลมอะไรก็ไม่มีแล้วเป็นเสียงเคาะประตูแบบ
อืม อืม
สามารถที่จะพูดได้เลยว่าเป็นเสียงเคาะประตูอะเพราะมันแบบปึ้งปึ้งปึ้งอืมไม่ใช่ก๊อกก๊อกนะ
อืม อืม เออ
แบบปังปังปังอ่ะอืม นั่นแหละก็แบบดังแล้วก็มองขึ้นไปทันทีมันไม่มีอะไรไม่มีใครเลยก็เลยแบบเป็นครั้งนั้นที่ชัดที่สุดว่าอืมพลังงานบางอย่าง
ซึ่งทุกคนได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินเหมือนกันยายนั่งอยู่ในห้องน้องอยู่ในห้องน้ำเราอะล้างมือทุกคนได้ยินพร้อมกันแหละวิ่งออกมาน้องวิ่งออกมายายก็แบบ
อืม
สวดมนต์อยู่ยายก็หยุดไปเลยแล้วก็แบบเสียงอะไรใครมาใครเคาะบอกไม่มีนี่ล้างมืออยู่แล้วก็
อืม ไม่เห็นมีใคร
เออไม่มีใครเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบ
อืม
ช็อกไปเลยตอนนั้นนะเพราะดังดังมากจริงดังแบบไม่
หาเหตุผลไม่ได้
ไม่ได้อุปทานหมู่คือแบบดังเลยอ่ะเออก็
แล้วทางคืนเป็นยังไง
อืม
ทั้งคืนก็แบบก็มีอีกเออหลังจากเคาะเสร็จปุ๊บเราก็กลับเข้าไปอ่ะทุกคนก็ทำสมาธิโอเคไม่อ่ะผ่านไป
แต่เริ่มโฟกัสแล้วแหละ
ทีนี้ตอนถึงตอนที่จะต้องนอนก็ปิดไฟนอนยายนอนบนเตียง น้อง น้องนอนบนเตียงแล้วมันจะแล้ว
แล้วมันจะมีปูข้างๆอีก
ข้างๆเป็นฟูกเออข้างๆแบบติดประตูแต่ติดประตูเลยนะเป็นที่นอนแล้วก็ติดประตูตรงนี้เป็นหน้าต่างเป็นผ้าม่านลากลงมาตรงนี้แล้วก็นอนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงแบบ
อืม
มีต้องมีอุปกรณ์เหมือนแบบเป็นเป็นไม้เป็นอะไรสักอย่างที่แบบเคาะกับพื้นกระทุ้งพื้นอะเสียงไม้เคาะพื้นอะป๊อก ป๊อก ป๊อกอย่างเงี้ย ไปรอบๆห้องคือมันเสียงไม่ได้อยู่กับที่ป๊อกแล้วก็แบบหยุด อย่างเงี้ยไปรอบๆห้องเป็นเสียงที่เคลื่อนที่เว้ยไปรอบๆจนข้างๆมันเป็นแบบว่าเป็นเป็นป่าอืม
เป็นป่า
อืม
มันก็ไปรอบๆจนแบบว่า
ก็หายไป
เสียงมันก็หายค่อยๆหายไปมัน feel feel เสียงอะมันหายไปทางป่าก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ น่าจะไปทางนั้น
อืม
อืม
น่าจะไปจบที่ตรงนั้น
แต่เราก็แบบไม่ได้เรียกใคร แต่จำไม่ได้ว่าตื่นเช้ามาได้ถามอะไรหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะมีใครได้ยินเพราะว่าก็ดึกแหละหลับไป
อ๋อไอเสียงเสียงรอบห้องเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วพวกเราก็ตื่นเช้ามาก็แยกย้ายเอ๊ะ
อืม
นอนกันอยู่อีกสัก
นอนอยู่อีกหน่อยนึงอ่ะ
สองคืนสามคืนประมาณเนี้ยแล้วก็ลุงก็ลุงป้าก็เอารถมารับยายกลับบ้าน ที่นนทบุรี
แล้วเธอกลับพร้อมแม่คุณเลยปะ
เออก็คือกลับมาพร้อมกันวันนั้นเลยแล้วพวกเราก็ไม่ได้ไป หลังจากนั้นพวกเราก็ไม่ได้ไปที่นี่อีก
น่ะเราจำไม่ได้
อืม
จนมีครั้งหลังด้วยแหละ
จนกระทั่ง
ไปเที่ยว มีไปเที่ยวอีกรอบหนึ่งก็คือทุกครั้งที่ไปที่เนี่ยหลังจากนั้นก็คือเจอหลังจากที่เจอไปแล้วก็เจอฉ่ำเลยทุกครั้งที่ไป
เหมือนเปิดประตูไปแล้ว
อืมเหมือนรู้จักเหมือน
ประตูมิติ
เออ
แบบรู้จักแล้วว่าเอ้ยใหม่แล้วนี่ขอซะหน่อย
เออเออใช่ทักทายหน่อยยังอยู่นะอย่างนี้
ใช่ก็จะเจอเสียงเคาะแบบนั้นอีก
เออทักทาย
อืมแต่ค่ะแต่แต่เวลาไปเที่ยวมีคนอยู่เยอะๆเราก็จะแบบไม่ค่อยนี่หรอก
อืม
ไม่โฟกัส
แต่แบบ เออไม่ค่อยได้โฟกัสแต่อีกรอบนึงก็คือ
อืม
feel เหมือนเดิมคือหมายถึงว่าเจอเสียงแบบเนี้ยเหมือนเดิมแต่อีกรอบเนี้ยคือไปเที่ยวแล้วก็นอนกันสองคนนี้
อืม
อืม
คือครั้งนั้นน่ะนอนกันสามคน แต่ว่าครั้งนี้
นอนกันสองคน
<laughs> ซึ่งเราอะนอนจับเราจับคู่กันแบบว่า buddy
บัดดี้เกือบจะทุกงาน
ทุกงานแล้วก็เจอช่ำด้วยกันทุกทุกงานอะไรเงี้ยทีนี้ก็ไปเลือกอีบ้านอ่ะเธอเล่าสิ
เพราะว่าเหมือนคนเจอผีสองคนมานอนรวมกัน
เออ
อ่าแต่ว่าคนนี้เขาจะทำอะไรดึกๆเนี่ยจะชิงนอนไปก่อนแล้วคือแบบเออสี่
เออเออ อาบน้ำดึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุ่มต้องขึ้นเตียงแต่จะหลับไม่หลับไม่รู้
ตอนนั้นน่าจะกี่ทุ่มวะสี่ห้าทุ่มแล้วอะ
ไม่ฉันจำได้ว่าประมาณเที่ยงคืนกว่า
อืม
เออคือนางหลับไปแล้วนี่จะชอบทำอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่าขี้เกียจอาบน้ำใช่ไหมเราก็จะอาบน้ำดึกมาประมาณสักเที่ยงคืนได้มั้งตอนนั้นอะห้าทุ่มไปปลายเที่ยงคืนเลยแบบเนี้ยนางหลับไปแล้วนี่ก็เลยไปอาบน้ำในห้องน้ำซึ่งตอนอาบน้ำก็น่ากลัวแหละประมาณนึงคือว่าบรรยากาศมันก็มันก็น่ากลัวอีเอาสรุปว่าที่เนี้ยคือมันเงียบตอนกลางคืนยิ่งเงียบ
อืม อืม อืม
แล้วเราก็อาบน้ำซึ่งห้องน้ำมันติดอีป่าติดป่านั่นแหละ
เงียบสงัด อืม <coughs> อืม
ติดป่าเราก็เลยอาบเราก็ไปอาบน้ำตอนอาบน้ำไปก็อาบอาบแบบรีบๆ
อืม
เออออกมานางก็หลับไปแล้วนางก็นอนห่มผ้า นี่ออกมาแล้วก็ยังไม่หลับยังยังแบบยังทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อันนี้เป็นหนัง อ่า
paint เล็บทาเล็บออกมานั่งทาเล็บก่อน นั่งทาเล็บเตียงเป็นเตียงเตียง
เป็นเตียงเตียงเดี่ยวอืม
คนละเตียงเดียวสองเตียง นางนอนเตียงหนึ่งแล้วก็มีโคมไฟตรงกลาง
เจเดสองเตียงติดกันอ่า
ไม่ติดด้วยอืม
แล้วก็นี่อืม นี่นอนหน้าห้องน้ำนี่ก็นอนทาเล็บนั่งทาเล็บไปดู
นี่นอนติดหน้าต่าง
เออ
อืม
นางนอนติดหน้าต่างเออ
เออเนี่ยนอนติดหน้าต่าง
นี่ติดห้องน้ำ ฝั่งติดป่าอืมนางติดไปไปทางประตูทะเลเออนี่ก็นอนสักพักนึงเสียงเหมือนที่รอบที่ตอนน้ำท่วมอ่ะคือ
ประตู
หลายปีก่อน
เป็นเสียง เสียงเคาะอีกแล้วไม้กระบองอะไรสักอย่างเคาะที่พื้นเป็นจังหวะไปรอบๆห้อง เออหายไปทางในป่าแต่ระหว่างที่เคาะได้มาถึงตรงฟิวหน้าประตูแล้วเรานั่งหัวเตียงอยู่ทางนี้ เสียงเริ่มจากนี้ก่อน ตอก ตอกแล้วก็เราไม่ได้เรียกนางทันทีเราก็แบบว่านั่ง
confirm ก่อน
ใช่ปะ สักพักนึงอาจจะเงียบอะไรเงี้ยแต่ไม่เงียบเว้ยไปถึงประตูแบบประมาณ นางนอนเตียงประมาณครึ่งตัวนางอ่ะหมายถึงว่า feel จะถึงประตู
ใช่คือมันแบบ หยุดตรงพี่อ่ะ
เราก็เลย
ตรงหน้าต่าง
เราก็นั่งอยู่แล้วก็เรียกเธอ เธอ นางก็นางเป็นคนตื่นง่ายมากเอาเป็นว่าถ้าเจอเออคือคือถ้าเรียกนางอ่ะเออช่วยได้นางก็ลืมตาขึ้นมานางก็
นิดนึงตื่นเลยอ่ะ
ปะเจ๊
ได้ยินเหมือนกันป่ะ
เจ๊เจ๊ยินปะ
กระซิบกระซิบ
ก็เลยแบบ
นางก็
ก็เลยฟัง
เออ
ได้ยินแล้วก็ได้ยินเสียงอะค่อยๆแบบ
อืม แต่ระหว่างนั้นเสียงก็ไม่เงียบนะก็ไปต่อ
ใช่ก็ยังอยู่เออก็คือเหมือนวนเหมือนวนซ้ำเดิมค่ะอีกรอบแล้วก็ไม่หยุดแบบเสียงก็หายไปตรงเหมือนข้างเตียงพี่อ่ะก็คือเหมือนข้างๆเลย
อืม
เออก็คือแบบ เฮ้ยมันเป็นเสียงที่น้องเคยเล่าเพราะว่ามัน relate กันได้ใช่ไหมเออแต่เนี้ยเท่ากับเจอสองรอบแต่เนี้ย
อืม
เออ
relate จากคำที่น้องเล่าก็เลยแบบ
ด้วยความที่
อืม
เฮ้ย
ความที่เราเคยเจอแล้วนางรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนางรู้อยู่แล้วพอพูดว่าได้ยินไหมอะนางก็เลยจะรู้เลยว่ามันคือเสียงอะไร
อืม
อืม
นางก็เลยได้ยินเออแล้วก็แบบ
ตอนนั้นว่าทำไงอ่ะโทรบอกแม่ไหม
ซึ่ง
แต่น้องบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกเออ
เอออย่าไปกวนนางเลยคือดึกมากแล้วนะตอนนั้นนะไอเสียงประมาณสักเกือบตีหนึ่งอะ
ใช่แต่โชคดีมากที่พี่ไม่สบายแล้วแบบพี่ได้กินยาที่มันง่วงมากทำให้แบบพี่หลับต่อได้เลยเออถ้าไม่หลับอ่ะก็ก็ไม่รู้อาจจะเป็นคนเดียวที่แบบนอนแล้วก็คือ
อืม อืม ฟังอยู่
ได้ยินเออเรื่องอื่นต่อไงเพราะว่าปกติเป็นคนหลับยากมากแบบมากๆอ่ะ
ฟังอยู่ อืม
เออแต่วันนั้นก็คือเหมือนแบบ พอเอ็มกระโดดขึ้นเตียงก็พี่ก็หลับก็ปล่อยนอกไปเลย
ตาค้างช่ำ อันนี้ก็นอนดูเกาลงเกาหลีไปตอนนั้นนะ
ดีที่มีเพื่อนถ้าเกิดปลุกแล้วแบบไม่อ่ะ
อืม
เออก็จะนั่งหลอนอยู่คนเดียว
เออแต่นะเออจะแบบหลอนอยู่คนเดียว
งั้นแสดงว่าตอนที่พี่กิฟหลับไปแล้วก็ไม่มีเสียงแล้ว
อย่างนี้
ไม่มีละ
อืม
น่าจะมีแค่ตรงนั้นแต่จริงๆอ่ะไปถามน้าเขยอ่ะเขายังอยู่ข้างนอกนะคือน้าน้าเขยพี่อะเขาเป็นคน
ก็เงียบ
อ๋อ
นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันเขาจะต้องแบบกินไวน์อะไรของเขาอ่ะ
แต่เขาก็ไม่เห็นใคร
เขาก็เดินอยู่รอบนั้นอ่ะเขาก็บอกเขาเดินไปทะเลจริงๆเขานั่งกินอยู่หน้าห้องที่พี่นั่งเพราะมันมีโต๊ะแล้วเขาก็บอกเขาก็เดินไปทะลงทะเลคือไปถามว่าได้ยินไหมเขาบอกไม่ได้ยินนะคือเขาก็เดินอยู่แถวนั้นนะไม่เจออะไรด้วยคือคนที่ไม่เจอก็คือไม่
อืม อืม ก็ไม่เจอ
ก็คือไม่เจอ
เจอ
อืม
คนที่เจอ
ใครบังเอิญได้ยิน
ก็เจอ
ก็เจอ
เอออ่ะ
อ่ะมาตา
มาเรื่องของ
พี่สาวบ้าง
พี่บ้างแล้ว คือจะเป็นคนชอบโดนตามอะแต่เดี๋ยวนี้จะมาเล่าเรื่องที่ไม่ได้เกิดจากการตามเลยทั้งสิ้น
อืม
น่าจะเกิดจากการที่เขาผ่านมา ชื่อเรื่องว่าขอดูหน่อย เมื่อก่อนอ่ะจะอยู่คอนโด แล้วคอนโดเราก็จะแต่งแบบคลีนคลีนแบบนั่งๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วปกติเวลานั่งกินข้าวอ่ะ ก็จะเปิดระเบียงหมดเลย คือเปิดเปิดระเบียง เปิดม่าน เปิดทุกอย่างเลยนะ แล้วก็นั่งกินข้าว คือต้องบอกก่อนว่าโต๊ะอะนั่งอยู่ติดกับระเบียง ซึ่งระเบียงก็มีพื้นที่ประมาณนึง ก็มีแบบเป็นที่วางองค์วางแอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็นั่งหันหน้าเข้ากำแพง ส่วนข้างหลังอะก็จะเป็นพวกที่ทำครัว ทีนี้ตอนนั่งกินข้าวอะมันก็ไม่มีอะไร แต่มันจะมีเรื่องนึงที่แปลกเหมือนกัน ที่ช่วงนั้นไปอยู่อะ คือทุกๆวันสองทุ่มจะมีเสียงดนตรีไทยดังขึ้นมา
อืม
ลอยขึ้นมา ก็เป็นดนตรีไทยเพราะๆเนี่ยแหละ ซึ่งเราก็คิดว่าแบบอาจจะมีแบบเด็กฝึกเล่นหรือเปล่า
อืมอืมหรือคนในคอนโดอาจจะแบบชอบฟัง
หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ชะ เออ คือมันจะลอยขึ้นมา เราก็จะนั่งฟังอยู่ประมาณนึง ก็มาชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่ามันเป็นคนแน่นอนทีนี้จังหวะที่กินข้าวกินข้าวอะไรเงี้ยเสร็จละ
อืม
ก็เอาของไปเก็บที่ซิงค์ละ ยังเต็มไม่ได้ล้าง ก็ เออกำลังเช็ดโต๊ะ ก็ตอนแรกก็เช็ดปกติ ทีนี้เราก็แบบ เบี่ยงตัวมาแบบทางฝั่งที่เป็นหัวมุมโต๊ะ แล้วก็หันหน้าออกระเบียงเนาะ หันหน้าออกระเบียง คือเวลาที่เราทำอะไรอยู่แล้วมันมีคนมองอ่ะ
อืมมันจะรู้สึกได้
เราจะฟีลได้ว่ามันมีคนมอง
อืม
อันนี้ก็เช็คไป ชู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  แล้วก็แบบ เอ๊ะ เหมือนมีคนมอง แต่ สติคนเราต้องบอกก่อนว่าใครจะมอง
อืม
คือห้องข้างๆอ่ะ ไม่มีใครอยู่ คือเขาเขาเขาไม่ได้มานอนนะคะ อีกห้องนึงเขาเป็นแอร์ เขายังไม่ได้กลับ เราก็รู้มันไม่มีคนอยู่แน่นอน แล้วแบบระเบียงอ่ะ มันก็ไม่สามารถยืนได้ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ แต่ในความรู้สึกนั้นอ่ะ มันจะเห็นเหมือนแบบเราไม่ได้ก้มหน้าลงไปหมดใช่ไหม มันก็จะเห็นเหมือนแบบ อะไรลางๆ
อ่าอ่า
คือฟีลได้อ่ะเออว่ามันเออ
แล้วสายตาสั้นด้วย
แล้วว่าเออมันมีเหมือนคนมอง ก็เลยแบบเงยหน้าขึ้นไป เราก็เห็นลางๆว่า เป็นคน ไม่ใช่เป็นคนสิ เป็นผี
เป็นร่าง
เป็นร่างร่างหนึ่งที่ก็เห็นเป็นเหมือนคนเนี้ยแหละ
อืม
แต่เป็นคนที่ ที่ ที่เหมือนเราวาดรูปแล้วเราลบออกอ่ะ มันจะจางนิดนึงเออ
จางๆ อืม
แต่ถามว่ามองทะลุไปเห็นอะไรข้างหลังไหม ในตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้น แต่รู้ว่ามันจางมาก แล้วก็เลยแบบ ก็เลยก้มหน้า แล้วก็แบบ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ ทีนี้ก็เลยแบบ อ่ะ งั้นก็เลยหันไปล้างจาน แต่ แต่หันไปล้างจานอะ ทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
เออ
เดี๋ยวคนรู้
เออ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเห็นเราก็เลยทำเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น
เออ ทำเป็นไม่เห็นอืม
แต่เราอะหันไปมองอีกทีนึง เป็นจังหวะที่ชัดมาก เพราะ พอเราหันไปล้างจานอย่างเงี้ยจังหวะที่หันไปอ่ะมันจะเหมือนตรงกับตรงที่เขาแอบมองพอดีอะค่ะเพราะตรงที่เขาแอบมองอ่ะ
ซึ่งอารมณ์เหมือนมุมมุมระเบียง
ใช่มุมระเบียงคือเหมือนตัวเขาอะอยู่ตรงกำแพงแล้วเขาก็แบบเหมือนโผล่มาอย่างเงี้ย เหมือนโผล่มองเราแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแค่หัวกับกับคอเขาแค่นี้เลยแล้วหันไปก็คือแบบอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วคือมองมาที่เราประเด็นคือเขาอะมองเรา
อืม อืม
ก็คือแบบหันหน้ามาพึบแล้วก็แบบ ใช่แล้วใช่แล้วคือใช่ผีแล้วแน่ๆก็เลยทำเหมือนแบบเดินไปปิดประตูเงียบๆตืดลงก่อน
แต่ไม่มองเขา
ก็ไม่มองก็คือมองพื้นแล้วไง
เออ
แล้วก็แบบเลื่อนผ้าม่านลงปิดแล้วทีเนี้ยคือแบบกลัวมากเพราะว่า มัน ปกติเคยเห็นแต่มันจะเคยเห็นมันแบบวึบแล้ว
แบบแบบ
วึบแล้วมันก็จะหายไปแต่อันเนี้ยมันคือเห็นที่วึบยังอยู่วึบ ยังอยู่แล้วก็คือ ชัดคือมันวึบแบบ เห็นเลยว่าเขาว่าเป็นคนที่ผมไม่มีหัว
ผมไม่มีหัว
ไม่ใช่
แล้วก็แบบ
ผมต้องไม่มีหัว ผมต้องไม่มีหัวอยู่แล้วหนู หัวหัว หัวมันต้องมีผม แต่วันเนี้ยผมผมไม่มีหัว
ก็คือหัวไม่มีผม
อืม
เออแต่ ไม่ใช่ทรงโกนผมอ่ะเป็นทรงแบบหัวมันๆแล้วคือแบบ
หัว
เหมือนสไตล์
หัวมันด้วยไม่สระผมป่ะ
เหมือนสไตล์ผมร่วงอ่ะ
หัวเงาหัวเงา
เออหัวเงาแล้ว
คือหัวล้านแบบหัวล้านจริงๆไม่ใช่หัวโล้นอันนี้หัวล้านเออ
เออเออ ใช่ ใช่แต่ว่าแต่ว่า
โอ้ยน้ำตาไหล
หัว
ตอนแรกจะกลัวแล้ว
แต่ว่าหัวมันเห็นเส้นเลือดคือมันเห็นเส้นเลือดเลยแล้วเขาก็ไม่ใช่คนแก่คือ รุ่นรุ่นหน่อยอะคือเอาจริงว่ามันเป็นวืบที่แบบจำได้อะ <laughs> ว่าไม่มีผมเป็นเส้นเลือดแล้วก็เห็นตาจมูกปากชัดเพราะว่าเขามองเราไงเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวมากเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่แบบเห็นแล้วมัน มันเห็นมันมันเห็นต่อเนื่องอะแล้วก็ยังไม่เคยเจอแบบเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่แบบกลัวที่สุดจากที่เคยเจอมาทั้งหมดคือกลัวจนแบบว่าอืมโทรบอกแม่ไม่ได้โทรบอกแม่เพราะว่ากลัวผีได้ยิน แต่จังหวะที่กลัวก็คือเดินเข้าไปในห้องนอนตัวเองแล้วไปเปิดม่านดูว่า เป็นเป็นคนหรือเปล่าคือเป็นโจรหรือเปล่า ปรากฏว่าก็คือไม่ใช่ก็คือผีนั่นแหละก็เลยเท็กซ์บอกแม่ว่าแม่เจอผีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ครั้งนั้นน่ะจำได้ว่ากลัวมากจนไม่กล้าอาบน้ำพี่จำไม่ได้ว่าพี่อะโทรไปให้แพรวอาบน้ำเป็นเพื่อนพี่ หรือพี่อะเปิดอะไรดูแต่จำได้ว่าแบบ คือมันกลัวมากจนแบบอาบน้ำไม่ได้อะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะเออ
คือปกติอะเป็นคนที่เจอผีบ่อยมากแต่ไม่ได้ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเลยจริงๆอันเนี้ยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่กลัวที่สุดอีกครั้งหนึ่งที่กลัวที่สุดอะคือที่อังกฤษแต่ที่อังกฤษหาคำตอบไม่ได้ก็คือไม่เล่าละกันก็เอาเรื่องนี้แหละขอดูหน่อยหรือผีที่ผม
อืม
ไม่มีหัว
ไม่มีหัวตบกลายเป็นเรื่องตลกคือคนดูจะคนดูจะกลัวตรงไหนหรอ
ผม นี่ผีตลกปะคะผีเนี่ย
ผี
พลอานนท์อ่ะไอ้ยไม่ใช่ผีก็
หอจะแตก
อาจจะแตก
One hour later.
มีไหม
ก็คงจะมีมีอารมณ์แบบฝันแหละแต่จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่ามัน
อืมมันมันนานแล้วเนาะหลายเรื่อง
เออมันเป็นมันเป็นแบบแป๊บเดียวด้วยอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหฝังจิตฝังใจขนาดนั้น
อืม ใช่ก็ส่วนมากจริงๆนะเจอบ่อยๆแต่ว่าเจอแบบ แวบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมไม่ไม่ได้เจอยาวแบบ ที่คนอื่นเขาเจอเออเป็นเรื่องยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยไม่ไม่เคย
เล่าไปเรื่อง เออ จริงไม่เคยเหมือนกัน
ก็จะเจอประมาณนี้
ดีแล้ว
อืมซึ่งดีแล้วที่แบบ
อืม
เออ
แค่นี้พอ
แล้วเรื่องผีก็จะกลายเป็นเรื่องตลกในทุกๆครั้งที่เล่า
จริง งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องผีที่เราจะเล่าแบบว่ากินกันแบบ
อืม
ช่ำ
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
หมดละ
อันนี้คืออิ่มแล้วใช่ป่ะ
อิ่มละ
อิ่มแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคอ่ะก็ถือว่ามื้อนี้ผ่านไป
อืม ประสบความสำเร็จ
เออกับเรื่องเล่ายาวหนึ่งชั่วโมงนะคะ
อี พี หน้าจะเล่าเรื่องอะไร
ที่อยากไม่ใช่อะไร
อย่ามาขำ
อี พี หน้ายังเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เทศกาลหน้าคืออะไรคะ
เทศกาลหน้าก็ปีใหม่แล้วแหละคริสต์มาสปีใหม่โอ้โหลอยกระทงยังจะทำอีกเหรอมาทำไอ้นี่ไหมทำกระทงด้วยกัน
ลอยกระทง เออลองทำกระทงไหมเออ
แล้วแบบ ไปลอย
กระทงรักโลกนะช่วงนี้รัก
เออใช่ใช่
รักโลก
เคยทำกระทงเหมือนกันเอาจริงๆแล้ว
จริงเหรอไม่เคยทำเลยเหรอ
ไม่เคย
แข่ง
มัน
เคย
กระทง
จะเคยแต่พวกแบบตอนสมัยเด็กๆที่ที่เอาจากแบบพวกเขาเรียกอะไรนะ
แข่งกระทงตลอด
ของประดิษฐ์อะ
รีไซเคิล
ของไม่เด็กสมัยเด็กๆนั้นตอนนั้นเขายังไม่รักโลกเออ
ใบตองเหรอ ใบตองเหรอ
ไม่ใบตองไอ้พวกแบบโฟมพวกอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พวกแบบ artificial
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อที่เป็นที่เป็นแผ่นสีสี
จัดๆอะเออ อะไรพวกนั้นน่ะเอออันนั้นน่ะคือแบบตอนเด็กๆมากๆที่ที่เคยทำเออ
อืมอืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ยังไม่รู้เลยลอยกระทงวันไหนหรือไม่ใช่อาทิตย์หน้านะ
เออลอยกระทงมันพฤศจิกา
เออส่วนใหญ่พฤศจิกา
ใช่
นั่นแหละก็
อืม
เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสาวๆด้วยค่ะบ๊ายบาย